ครับสวัสดีครับพี่น้องอ่าขอบคุณมากมายนะครับสำหรับที่ถามมานะครับอ่ามีพี่น้องมากมายหลายท่านอยู่นะครับที่ถามมาว่า อาการน้ำเข้าถังบ้างไม่เข้าถังบ้างอ่าบางครั้งเราต้องได้เคาะมันเลยนะครับพี่น้องอันนี้นะครับอ่าพี่น้องบอกว่า บางครั้งอ่ะ ต้องเคาะแบบนี้เลยอ่ะ อ่าน้ำถึงจะเข้าถังนะครับอ่าสักพักหนึ่งอ้าวมันหยุดไปอีกแล้ว อ่าพอมันหยุดไปปั๊บอ่าเรามาเคาะ มันก็กลับขึ้นมากลับมาใหม่อีกเหมือนเดิมนะครับอาการแบบนี้อ่าพี่น้องถามว่าเราจะไปเช็คมันตรงไหนอะ เช็คมันตรงไหนยังไงอะนะครับอ่าวันนี้อ่าผมก็จะพาพี่น้องเข้าไปเช็คดูเลยนะครับว่า เราจะไปเช็คและไปตรวจดูว่าอ่าตรงไหนกันบ้างที่ทำให้น้ำเข้าถังบ้างไม่เข้าถังบ้างนี่นะครับอ่าเราไปตรวจดูกันเลยนะครับว่าเราจะต้องทำแบบไหนยังไงนะครับอ่าสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับและพี่น้องมือใหม่ด้วยนะครับว่า เราจะควรจะเช็คยังไงนะครับก่อนอื่นเราต้องถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับอ่าสองสองตัวตรงนี้นะครับหลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วเราก็ยกออกมาเลยครับ นี่ครับอ่าไม่ยากเลยนะครับง่ายนิดเดียวเราจะเราจะมาตรวจสอบดูไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับอ่าทีนี้ อ่า อ่าทีนี้ถ้าเราจะอ่าเอาตัวนี้ออกนะครับอ่าเราจะต้องเอาออกให้ดีนะครับอย่าไปงัดนะครับเอาเพราะส่วนใหญ่แล้วอ่าพี่น้องหลายท่านงัดครับงัดไปงัดมาทำให้ไอ้แจ็คตัวนี้ครับอ่ามันละหลวมไปวันหลังเราเสียบเข้าไปปุ๊บมันอาจจะละหลวมได้ สาเหตุของมันคือ อาจจะไฟไม่เข้านั่นแหละครับอ่าไฟไฟไม่เข้าหาวาล์วหรือว่าวาล์วเสียอ่าหรือว่าแจ็คมันละหลวมนี่แหละครับที่ทำให้น้ำไม่เข้าถังเพราะอาการนี้พอเราเคาะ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 มันยังอ่าพอไฟกระพริบมาได้มันก็อาจจะ อ่าไฟเดินได้มันก็จะทำให้น้ำเข้าถังได้นะครับทีนี้เราก็ต้องเอาออกมาก่อนนะครับวิธีเอาออกก็ง่ายนิดเดียวครับแค่นี้เองครับเนี่ยอ่าเนี่ยครับงัดออกมาเลยครับง่ายดีนะครับอ่าถ้าเรา พอจับมาได้ปุ๊บงัดซ้ายงัดขวางั้นอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้เสียได้นะครับทีนี้พอมันเสียแล้วมันก็จะมีปัญหาอ่าตามมาทีหลังได้นะครับทำให้น้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างทีนี้เราก็มาตรวจสอบดูไอ้ตัวนี้นะครับนี่ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าเบื้องต้นเราก็มาวัดดูนั่นแหละครับวัดดูวาล์วน้ำ วัดดูวาล์วน้ำก่อนนะครับอ่าตัวเนี้ย พอเราวัดดูวาล์วน้ำไอ้ดีหรือเปล่า อ้าว วาล์วน้ำดีนะครับอันนี้วาล์วน้ำดี หลังจากที่เรารู้ว่าวาล์วน้ำดี ไม่มีปัญหาทีนี้เราก็ต้องมาตรวจเช็คดูอ่าสายแจ็คของมันนี่แหละครับ อ่าสายแจ็คของมันว่าอ่า มันขาดตรงไหนบ้างเราวัดดูแล้วอ้าวสายแจ็คก็ดีอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ อาจจะเป็นที่แจ็คหรือเปล่านะครับอันนี้วิธีการตรวจเช็คแล้วก็อ่าทดสอบทดลองได้เลยนะครับ เราก็อ่าตัดสายไฟสองเส้นนี้เลยครับเพื่ออ่าเพื่อความแน่นอนเราก็มาบัดกีเลยครับเนี่ยครับ อ่าบัดกีใส่สายนี่เลยนะครับหลังจากที่เราบัดกีเสร็จแล้วนะครับอ่านี้ผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับเราบัดกีเสร็จปุ๊บอ่าเราไปทดสอบดู หลังจากที่เราไปทดสอบดูแล้วอ้าว มันก็เหมือนเดิมนี่ น้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอีกแล้วอ้าวทีนี้ เราจะทำยังไงดีเนี่ยนะครับหาวิธีตรวจสอบขั้นต่อไปสำหรับน้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับอ่าเราตรวจเช็ควาล์วดีแล้วอ่าอ่าสายไฟก็ดีแล้วสายไฟก็ยังดีอยู่เราสงสัยว่าแจ็คมันเสียหรือเปล่ามันมันไม่ดีเราตัดสายไฟบัดกีแล้วมันก็ยังเป็นอีกนะครับอ่าทีนี้เราก็ไป ไปหาขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปของมันก็คือ ที่บอร์ดนี่แหละครับนี่แหละครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปของไอ อาการนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราเคาะเคาะเคาะมันยังออกนะครับอันนี้ เอาละครับทีนี้เราก็มาตรวจเช็คดูที่บอร์ดละครับ อ่าที่บอร์ด <laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็เปลี่ยนไดแอกไปแล้วนะครับนี่นะครับอ่าตัวนี้เปลี่ยนไดแอกไปแล้ว <coughs> หลังจากที่เราอ่าเช็คทางโน้นเรียบร้อยสายไฟก็ดีปุ๊บ แสดงว่ามันเป็นที่ไดแอกนี่แหละครับอ้าวทีนี้นะครับ มันเป็นที่ไดแอกแล้วครับทีนี้ตอนนี้ต่อมา อาการน้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนี่นะครับอ่าเป็นที่ไดแอก อ่าหนึ่งไดแอกอาจจะละหลวมนะครับ อ่าสองลายปิ้นมันอาจจะอ่าชำรุดเสียหายอ่าไฟเลยเดินบ้างไม่เดินบ้างเพราะว่าเรา <coughs> เคาะมันยังออกได้นะครับอ่าทีนี้เราก็มาเช็คดูไดแอกของมันว่าอ่าเสียหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้ง ขาไดแอกตัวนี้นะครับ <coughs> อ่ามันหลุดลุ่ยออกมาได้คือมันยกมาได้เนื่องจากว่ามันใช้งานมานานอ่าทีนี้วิธีตรวจเช็คอ่าน้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็มีประมาณนี้แหละครับนี่ อ่าหลังจากที่เราได้ตรวจเช็คว่า อ่าวาล์วน้ำดีสายสายมันก็ดีหมดสายไฟก็ไม่ขาดนี่ครับนี่นี่เราก็มาเช็คดูอ่า ไดแอกของมันนะครับ นี่ครับไดแอกของรุ่นนี้มันจะเป็นตัวกลมๆเป็นกลมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับอ่ากลมๆแบบนี้นะครับนี่รุ่นนี้นะครับอ่าเราก็มาเช็คดูขาของมันว่าอ่าขาของมันยกหรือเปล่าอ่าถ้าขาของมันยกเราอาจจะอ่าบัดกีเชื่อมเข้าไปใหม่นะครับและตรวจดูลายปิ้นของมันด้วยว่าลายปิ้นของมันขาดหรือเปล่าเพราะว่าใช้ไปนานๆปุ๊บอ่ามันจะเป็นขี้เกลือยกขึ้นมาอ่าภายในลายปิ้นของมันด้วยนะครับนี่อันนี้ตรวจสอบดูแล้วว่าลายปิ้นของมันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขาของไดแอกตัวนี้ครับมันยกนะครับมันยกมันลอยขึ้นมามันทำให้ไฟเดินบ้างไม่เดินบ้างนะครับวิธีตรวจสอบตรวจสอบอาการน้ำเข้าถังบ้างไม่เข้าถังบ้างก็มีประมาณนี้เลยนะครับอ่า ไม่ยากแล้วนะครับอ่าทีนี้ไดแอกของรุ่นนี้มันจะเป็นตัวอ่ากลมๆอ่าเป็นรอยตัดนี่นะครับ เพราะอาการนี้นะครับอ่าเพราะอาการเนี้ยอ่ามันเป็นได้ทุก ยี่ห้อเลยนะครับ อาการแบบนี้ครับอ่าถ้าเป็นไดแอกรุ่นใหญ่ขึ้นมามันก็จะเป็น <coughs> อ่าตัวแบนอยู่ตรงนี้นะครับอ่าวิธีตรวจสอบดูก็มันอยู่ตรงไหนยังไงแล้วก็หาดูง่ายเห็นครับนี่ครับ อันนี้สายสายวาล์วน้ำเข้าตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับอ่าสายวาล์วน้ำจะเข้าตรงนี้แหละครับนี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นสายคาปาอยู่ตรงนี้นะครับ พอมันอยู่ตรงนี้ปั๊บนะครับเห็นไหมครับอ่าพอเรางัดออกมาปั๊บเห็นไหมครับมันจะอยู่ตรงนี้เองเห็นไหมครับเราก็เจาะตรงมุมนี้เลยครับนี่ครับนี่ นี่ครับ อ่าสายอยู่ตรงนี้ครับอ่าสายเสียบเข้าตรงนี้ มันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ยเราเจาะข้างใต้มันเลยนะครับนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับรุ่นนี้นะครับมันจะเป็นตัวแบนๆนะครับตัวแบนๆตัวเนี้ย จำได้นะครับอยู่ตรงเนี้ยสายสายน้ำเข้าอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ข้างใต้นี่นะครับเราก็เจาะออกมาเลยนี่ครับเจาะออกมาปุ๊บเราไปตรวจเช็คดูอ่าสายอ่า ลายปิ้นของมันว่าหรือว่าขาของมันยกหรือเปล่าหรือว่ามันเสียหรือเปล่าประมาณนี้นะครับอาการของน้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างของทุกยี่ห้อเลยนะครับอันเนี้ยครับ อ่าส่วนของ แอล จี นะครับนี่ครับอันนี้เป็นบอร์ดของ แอล จี นี่ครับ <coughs> ไดแอกวาล์วน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เองครับเห็นครับนี่ครับอ่าไอ้แจ็คสีเหลืองๆนะครับไดแอกวาล์วน้ำก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับถ้ามันมีปัญหาน้ำไม่เข้าถังเราก็ไปตรวจเช็คดูตรงนี้แหละครับ นี่ครับอ่าเห็นไหมครับนี่ อันนี้ของยี่ห้อ แอล จี นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ให้เราไปเปลี่ยนตัวนี้เลยอ่าเช็คตัวนี้ว่าตัวนี้เสียหรือเปล่าไดแอกตัวเนี้ยถ้ามันไม่ดีเราก็เปลี่ยนมันก็หายเลยสำหรับน้ำเข้าถังบ้างไม่เข้าถังบ้างหรือว่าอ่าไม่เข้าเลยหรือว่าบางอาการมันก็จะ <coughs> ออกมากด power ปุ๊บน้ำเข้าถังทันทีหรือว่าบางครั้งกด power กด start น้ำไม่เข้าถังนิ่งสนิทเลยอ่า ก็เป็นที่ไดแอกนี่นะครับหรือว่าถ้าน้ำเข้าถังบ้างไม่เข้าถังบ้างอย่างอาการเมื่อกี้เราจะเป็นที่จะต้องตรวจเช็คดูอ่าดูอ่าตั้งแต่ทางอ่า ตัวนี้มาเลยนะครับอ่าถ้าน้ำเข้าถังบ้างไม่เข้าถังบ้าง หนึ่งแจ็คมันอาจจะละหลวมนะครับ อ่าสองอ่าวาล์วน้ำอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างเนื่องจากว่าเราอาจจะงัดมันออกมานะครับ งัดมันออกมา ทีนี้ถ้าเรา <coughs> เอาออกมาแล้วอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ครับเราเช็คดูแล้วอ่าดีอยู่อ่าสายไฟก็ดีอยู่อ่าเราสงสัยแจ็คมันเสียหรือเปล่ามันอาจจะละหลวมแล้วก็บัดกีพอบัดกีเสร็จแล้วปุ๊บอ่ามันยังไม่หายพอมันยังไม่หายทีนี้อ่าเราก็มาตรวจเช็คดูอย่างที่ผมพาไปดูเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ยครับอาการของมันน้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเกี่ยวกับไดแอกหรือไอ้วาล์วน้ำของมันก็มีประมาณนี้หลังจากที่ว่าทางโน้นเราเช็คดูแล้วสายไฟไม่ขาดวาล์วน้ำดีอยู่แจ็คไม่หลวมบัดกีแล้วเราต้องมาตรวจเช็คดูไดแอกของมันตัวนี้นะครับ <coughs> หลังจากที่ว่าเราเปลี่ยนไดแอกของมันแล้วยังไม่ดีอีกนะครับเราก็ต้องมาไล่ดูลายปริ้นของมันเลยนะครับลายปริ้นของไอ้ไดแอกตัวนี้ครับว่ามันขาดตรงไหนบ้างส่วนมากแล้วใช้ไปนานๆอ่าใช้ไปนานๆเนี่ยครับอ่าลายปริ้นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงจุดไหนอ่ามันจะยกขึ้นมาเนื่องจากมันอาจจะเป็นมันผุหรือว่ามันเป็นขี้เกลือสะสมหรือว่ามันเกิดความชื้นมันทำให้ลายปริ้นของมันพวกนี้ครับอ่ามันมันขาดมันทำอ่าส่งสัญญาณไม่ได้ติดบ้างไม่ติดบ้างเพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจสอบดูอาการแบบนี้นะครับอาการน้ำไหลเข้าถังบ้างไม่เข้าถังบ้างก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ถามมานะครับผมก็ตอบไปประมาณนี้ ขอบคุณมากมายนะครับ พี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ อาการเล็กๆน้อยๆนี้ก็ทำได้อยู่นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ